คลาสนี้นะคะครูนาจะมานำฝึกโยคะคลาสสั้นๆไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ สามารถฝึกได้เป็นประจำทุกวันเลยเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและแข็งแรงค่ะ สามารถฝึกได้ทุกระดับเลยนะคะ ผู้ฝึกใหม่ก็เตรียมบล็อกไว้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ ยืนด้านหน้าของอาสนะนะคะ เท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพก นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเลยนะคะ ผนึกฝ่าเท้าให้มั่นคง ส่งพลังจากเท้าขึ้นมานะ กระชับกล้ามเนื้อรอบเข่ากระชับหน้าขา กระชับสะโพกหน้าท้องนะคะ ยืดหลังขึ้น หมุนหัวไหล่เปิดไปด้านหลัง แล้วผ่อนคลายหัวไหล่ลงนะคะ ห่างจากใบหูไว้นะ ตามองตรงไปด้านหน้าเลย หายใจเข้าลึกออกยาว สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะ ค่อยๆวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ ยืดศอกให้ตรง หายใจออกค่ะ พับตัวไปด้านหน้าจากข้อพับสะโพก ยืดแนวหลังไว้นะคะ พอลงมาพอขาตึงแล้วให้เรางอเข่าลงมาค่ะ คลายมือนะคะ วางพื้นข้างเท้าเลยนะคะ เอาหน้าท้องติดหน้าขาไว้ ผ่อนคลายศีรษะลำคอลงมา หายใจเข้าค่ะ ใช้แรงจากหลังยกหลังขึ้นมากระชับหลังไว้ แอนอกกระดกก้นค่ะ มือแตะหน้าแข้งเบาๆ หายใจออกค่ะ พับตัวลงไปใหม่ ใครตึงก็งอเข่าลงมาได้เลย หน้าท้องติดหน้าขาไว้ กดเท้านะ กระชับหน้าท้องค่ะ ค่อยๆ ม้วนหลังขึ้นมาทีละข้อ เราค่อยๆ วาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจเข้าประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ประกบฝ่ามือเลยยืดศอกให้ตรง หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าจากข้อพับสะโพกยืดแนวหลังไว้ พอลงมาจนกระทั่งขาตึงแล้วให้งอเข่าลงมาหน้าท้องติดหน้าขาวางมือที่พื้นข้างเท้าเลยนะ ผ่อนคลายศีรษะลำคอลงมาสบายๆ ถ่ายน้ำหนักไปที่หน้าเท้านิดนึงนะ หายใจเข้าค่ะ ยกหลังขึ้นมาขาตึงหลังตรง แอนอกกระดกก้นไว้มือแตะหน้าแข้งเบาๆ หายใจออกพับตัวก้มลงไปใหม่ กดเท้าเกร็งหน้าท้องค่ะ ค่อยๆ ยกหลังขึ้นมา หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ ลดมือลงพนมกลางอก ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าวาดแขนไปทางด้านข้างขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือตามองข้างบน หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าจับข้อพับสะโพกค่ะยืดหลังไว้นะเหมือนเดิมเลยพอตึงแล้วก็ให้งอเข่าลงมามือวางพื้นข้างเท้าผ่อนคลายศีรษะลำคอลงมาสบายๆถ่ายน้ำหนักนะคะไปที่ปลายเท้านิดนึงนะคะให้สะโพกนะตรงนี้กระดูกรองนั่งนะไม่เลยไปข้างหลังเยอะให้กลับมาด้านหน้าให้ตรงกับส้นเท้าเลยแล้วถ้าใครไหวแล้วก็ค่อยๆส่งนะคะกระชับหน้าขาแล้วส่งแรงยืดขึ้นไปส่งสะโพกขึ้นไปด้านบนหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะผนึกฝ่าเท้าให้มั่นคงหายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะค่อยๆงอเข่าหย่อนสะโพกไปด้านหลังส่งแขนไปด้านหน้าหายใจเข้ายกหลังขึ้นมา ยกแขนขึ้นให้สูงเท่าที่ไหวพยายามไม่แอนหลังนะคะกดก้นกบลงเล็กน้อยค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่ะถ้าไหวย่อสะโพกย่อเข่าลงมาอีกนะคะให้ต้นขาขนานพื้นรู้สึกถึงการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขานะคะขาแข็งแรงกล้ามเนื้อหลังแกนกลางแข็งแรงค่อยๆพับตัวลงไปใหม่นะคะวางมือที่พื้นนะคะใครวางไม่ถึงนะคะสามารถเอาบล็อกเนาะมารองมือแบบนี้ได้นะหายใจเข้าค่ะหย่อนเข่าซ้ายชูมือขวาเปิดอกขวาไหล่ขวาตามมองที่มือขวาเลยหายใจออกค่ะลดมือลงหายใจเข้าหย่อนเข่าขวายกแขนซ้ายถ้าใครได้นะก็สามารถวางที่พื้นได้เลยใครตึงมากใช้บล็อกเนาะหายใจออกวางมือลงสลับนะหย่อนเข่าซ้ายยกแขนขวาเปิดอกขวาไหล่ขวาหายใจออกลดมือลงสลับหย่อนขาขวายกแขนซ้ายหายใจออกค่ะลดมือลงกลับมาด้านหน้านะคะแล้วยกตัวขึ้นมาครึ่งทางขาตึงหลังตรงมือแตะหน้าแข้งหายใจออกพับตัวก้มลงหายใจเข้างอเข่าหย่อนสะโพกลงเงยหน้าขึ้นหายใจออกก้าวขาขวาไปด้านหลังไกลๆค่ะวางเข่าขวาวางหลังเท้าลงมือประสานที่หน้าเข่าแล้วผลักตัวยกขึ้นมาค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่ะค่อยๆหย่อนสะโพกลงมาผลักสะโพกซ้ายไปด้านหลังขวามาด้านหน้าปรับสะโพกให้ขนานกันนะคะใครไหวชูสองแขนขึ้นไปค่ะหายใจเข้า ถ้าใครทำได้เอามือประสานกันนะคะเหลือนิ้วชี้ไว้ค่ะแล้วดันต้นแขนไปหลังใบหูเลยยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ผ่อนคลายลงมานะคะ แขม่วท้องเข้ามาดึงหน้าท้องเข้ามานะคะเพื่อประคองหลังส่วนล่างไว้นะคะหลังไม่แอนจนเกินไปกดส้นเท้าด้านหน้ากับเข่าด้านหลังนะคะแล้วเราส่งความรู้สึกว่าเราจะลากเข้ามาหากัน หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าครั้งต่อไปคลายมือออกค่ะ วางมือลงข้างเท้า หายใจออกค่อยๆถอยสะโพกไปด้านหลัง ยืดขาด้านหน้า หน้าท้องติดหน้าขาไว้แล้วค่อยๆถอยสะโพกไปนะคะ ถ้าขาตึงแล้วนะคะ ก็หยุดตรงนี้นะใครที่เป็นผู้ฝึกใหม่นะตึงมากๆให้เอาบล็อกนะคะมารองมือ รองมือนะคะแล้วยกตัวขึ้นมาแบบนี้ ข้อมืออยู่ใต้ไหล่แบบนี้เลยนะคะใครไหวก็ยกนิ้วเท้าขึ้นมา รู้สึกตึงนะคะที่แฮมสตริงข้างซ้ายกดส้นเท้าด้านหน้าแล้วลากกลับไปหาสะโพกเล็กน้อยนะคะ รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะที่ หลังขาข้างซ้าย ในท่านี้นะหลังจะต้องอยู่ในแนวราบเราจะต้องกระดกก้นขึ้นนะคะท่านี้ไม่ม้วนก้นม้วนก้นหลังงอแบบนี้ไม่เอาให้ยืดหลังแล้วกระดกก้นขึ้น หายใจเข้าลึกออกยาว ถ้าใครเริ่มคลายตึงแล้วเราก็เดินมือไปด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะ ใครได้ก็เอามือวางพื้นเลย งอเข่าไปด้านหน้าวางเท้า ดึงขาซ้าย กลับมาวางเข่าลงก่อนนะคะหมุนเข่าขวาปัดเท้าขวาไปทางขวา แล้วเหยียดขาซ้ายออกไป ส้นเท้าซ้ายกับเข่าขวาอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เปิดลำตัวข้างซ้ายขึ้นค่ะยกมือซ้ายขึ้นมาจากพื้นค่ะ ค่อยๆเปิดอกซ้ายไหล่ซ้ายขึ้นมา แขนขึ้นไปอยู่เหนือศีรษะ กดเท้าซ้ายลงไปแน่นๆแล้วดันสะโพกไปด้านหน้านิดนึงรู้สึกยืดนะคะที่ข้อพับสะโพกทางทางด้านซ้ายตรงนี้นะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆลดลดมือซ้ายลงนะคะ วาดมาด้านหน้า งอเข่าลดสะโพกไปด้านหลังแล้วยกตัวขึ้นมาใหม่ประคองตัวขึ้นมากางแขนออกไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะเอียงมาทางซ้ายลดมือซ้ายยืดแขนขวาขึ้นไปเหนือศีรษะเลย คราวนี้เราก็จะยืดนะคะที่เอวข้างขวา ลดมือลงมานะคะ วาดแขนขวาไปด้านหลัง ไปวางที่ส้นเท้า วาดแขนซ้ายไปด้านหน้า ผลักสะโพกไปด้านหน้า เปิดอกเปิดไหล่ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ วาดกลับมา ยกตัวกลับมา หายใจเข้า หายใจออกลดมือขวาลงมา ข้อมืออยู่ใต้ไหล่ วาดแขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ สะโพกตรงนี้เราจะไม่งอนะคะ พยายามดันไปข้างหน้านะ ให้ hip flexor สองข้างนะ เหยียดออกให้สุดเลย ลดมือลงนะ วางมือกลับลงมานะคะ หมุนเท้ากลับไปที่เดิมนะคะ จิกเท้าด้านหลังไว้ ดึงขาขวากลับไปด้านหลังคู่กัน แพลงหายใจเข้า แพลงหัวไหล่ตรงข้อมือนะ เราจะไม่โลไปข้างหน้า ทีนี้เราจะโลไปข้างหน้า แล้วยุบศอกลง เป็นจตุลังกาดันดาสนะ ค่อยๆลดลำตัวลง มืออยู่ข้างอก วางหน้าผาก วางหลังเท้า หายใจเข้าค่อยๆยกหลังขึ้นมา ยกศีรษะขึ้นมาลำดับสุดท้าย หายใจออก ลดลง ตั้งนิ้วเท้าด้านหลัง ผลักกลับไปเป็นแพลง ดันขึ้นไปเป็น downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว มือผลักพื้นไปด้านหน้านะคะ ยืดหลังออกยาวๆ ส่งสะโพกขึ้นไปด้านบน หลังไม่โค้งนะคะ คว่ำเชิงกรานลงมาหน้าท้องเข้ามาหาหน้าขา หมุนต้นแขนออกให้หัวไหล่ห่างจากใบหู หายใจเข้าครั้งต่อไปก้าวขาขวามาด้านหน้าระหว่างมือ วางเข่าด้านหลัง วางหลังเท้าลง มือวางหน้าขายกตัวขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกผ่อนสะโพกลง จัดสะโพกให้ขนานกันสะโพกขวา ผลักไปด้านหลัง สะโพกซ้ายผลักมาด้านหน้า หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น ถ้าไหวประสานนิ้วมือ เหลือนิ้วชี้ไว้นะคะ ถ้าทำได้ดันต้นแขนไปอยู่หลังใบหูเลย ดึงหน้าท้องเข้ามานะคะ แล้วกดก้นกบลงนิดหนึ่ง อย่าให้หลังแอ่นเกินไป กดส้นเท้าด้านหน้ากับเข่าด้านหลัง ส่งความรู้สึกว่าดึงเข้ามาหากัน กระชับกล้ามเนื้อสะโพกข้างซ้ายนิดนึง รู้สึกยืดที่ hip flexor ข้างซ้าย บริเวณด้านหน้าสะโพกซ้าย ค่อยๆคลายมือออก ลดมือลงบางคร่อมเท้า หายใจเข้า หายใจออกถอย สะโพกมา ถอยมาให้สะโพกอยู่เหนือเข่านะคะ ไม่ต้องไปมากกว่านั้นนะ หลังอยู่ติดต้นขาไว้ ใครไหวยกนิ้วเท้าขึ้น ผู้ฝึกใหม่ที่ตึงมากให้เดินมือมาใต้ไหล่ แล้วยกตัวสูงขึ้น ถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้แล้วหลังยังงออยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะยืดหลังได้ ให้เอาบล็อก มารองมือ ยกตัวขึ้นมา แล้วยืดขาออกไป กระดกก้นขึ้น รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะ ที่แฮมสตริงข้างขวา กดส้นเท้าด้านหน้าส่งความรู้สึกว่าจะดึงเข้ามาหาตัว รู้สึกยืดมากขึ้น ลองเดินมือไปด้านหน้า รู้สึกยืดมากขึ้น ใครไหว ลดมือลง ไม่ไหวจับบล็อกไว้ งอเข่ากลับมาวางเท้า ดึงขาขวา กลับมา ยกเท้าซ้ายนะคะ หมุนหมุนเข่าเนอะแล้วปัดเท้าไปทางซ้ายค่ะ เหยียดขาขวาไปด้านหลัง วางส้นเท้าลงด้านในส้นเท้านะส้นเท้าขวากับเข่าซ้ายนะคะ อยู่ในแนวเดียวกันค่ะ กดมือซ้ายไว้ ยกมือขวาขึ้นจากแมทค่ะ เปิดอกขวาไหล่ขวา ยืดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดเท้าขวาให้แน่นๆ รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะ ตั้งแต่เท้าขวาขึ้นมานะคะ จนถึงปลายมือขวาเลย ยืดสะโพกออกให้สุด เราจะไม่งอนะคะ ก้นไม่โด่งไปด้านหลัง ดันสะโพกไปด้านหน้า เหยียดข้อสะโพกออก ยกแขนขึ้นไปเหนือเพดานนะ แล้วใช้หน้าท้องนะคะ ใช้หน้าท้องยกตัวขึ้นมา แบบนี้ ถ้าใครยกขึ้นมาไม่ได้นะคะ ให้ใช้วิธี งอเข่าลดสะโพกไปด้านหลัง แล้ววาดแขนขึ้นมาแบบนี้ ถ้าใครได้ใช้แรงจากหน้าท้องยกขึ้นมาได้เลย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอียงตัวไปทางขวา มือขวาวางที่ขา แขนซ้ายยืดขึ้นไปนะ ศอกตึงจะรู้สึกยืดมากขึ้น ถ้างอศอกก็จะยืดน้อยกว่า เอาเท่าที่ร่างกายทำได้เนาะ กลับมาตรงกลางหายใจเข้ากลางแขน หายใจออกค่ะ ลดมือไปที่ส้นเท้าค่ะ วาดแขนซ้ายมา วาดขึ้นไปเหนือศีรษะ เปิดอกเปิดไหล่ขึ้นไป ผลักสะโพกไปด้านหน้า กลับมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมือลง วาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ ลดมือลงนะคะ ดึงหมุนเข่ากลับมานะคะ ตั้งนิ้วเท้าด้านหลังเนาะ ดึงขาซ้ายไปด้านหลัง เป็นแพลง ในท่าแพลงหัวไหล่ตรงกับข้อมือ นะ ดันส้นเท้าไปด้านหลัง ก้นไม่โด่ง ไม่โด่ง แล้วก็ไม่หย่อนลงนะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงไว้ สะโพกอยู่ระดับเดียวกับไหล่ หรือต่ำกว่าเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออกโล้ไปด้านหน้าก่อน แล้วยุบศอก แล้วค่อยๆลดลำตัวลง วางหลังเท้าวางหน้าผาก หายใจเข้าค่อยๆยกอกขึ้น ยกศีรษะขึ้นมาสุดท้าย ตั้งนิ้วเท้า ดันขึ้นเป็นแพลง ผลักขึ้นไปเป็นดาวด็อก หายใจเข้าลึกออกยาว ในท่าดาวด็อกจะต้องกระดกก้นขึ้นนะคะ หายใจเข้าครั้งต่อไปวางเข่าลง วางหลังเท้า นิ้วโป้งเท้าแตะกัน แล้วค่อยๆ ถอยสะโพกกลับไปนั่งทับส้นเท้า หมอบลงพักในท่าชายโพสสำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ สำรวจลมหายใจ ค่อยๆเดินมือเข้ามาใต้ไหล่ มือผลักพื้นค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆ ยกศีรษะขึ้นมาลำดับสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ